มือใหม่หลายคนเวลาถ่ายภาพออกมาไม่สวยอย่างแรกเลยที่คิดก็คือสงสัยกล้องเรามันยังไม่ดีพอ แต่ผมอยากบอกครับกล้องมันไม่ผิดหรอกครับ เพราะจริงๆแล้วภาพดีไม่ดีมันไม่ใช่เรื่องของกล้อง ผมเคยเห็นคนใช้กล้องราคา สามหมื่น ถ่ายออกมาสวยกว่าอีกคนที่ใช้กล้องราคาแสนกว่าบาท ถ้ากล้องไม่เกี่ยวและอะไรล่ะที่สำคัญ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือเรื่องของแสงครับ ลองสังเกตดูครับ รูปที่เรามองแล้วรู้สึกประทับใจ รูปที่เรารู้สึกชอบ แสงเขาจะดีมาก ยกตัวอย่างถ้าเราถ่าย portrait ถ่ายตอนเที่ยงยังไงก็ยาก แสงอยู่บนหัว เงาตกใต้ตา พื้นหลังก็สว่างเกินไป แต่ถ้าเราเปลี่ยนมาถ่ายช่วง สี่ถึงห้า โมงเย็น แสงเฉียงๆ ได้ contrast ดีๆ บางทีก็ได้แสงนุ่มด้วย เงาเฉียงๆ หน้านางแบบก็มีมิติ ยิ่งถ้าเป็นช่างภาพสาย landscape สายถ่ายวิวนะครับ บางทีเดินทางเป็นชั่วโมงเพื่อไปถ่ายวิว แต่ฝนดันตก ฟ้ามืด แดดไม่ออก คือจบเลยนะครับ ไม่ได้รูปเลยก็มีสองก็คือเรื่องของเลนส์ครับ กล้องจะเป็นแค่ตัวบันทึกภาพ อาจจะโฟกัสช้า โฟกัสไว ความละเอียดมากหรือความละเอียดน้อยขึ้นอยู่กับกล้องแต่ละรุ่น โอเค บางคนอาจจะบอก เฮ้ย กล้องมันสำคัญได้ไง มันสำคัญครับ แต่ถ้าอย่างเราเราไม่ได้ไปถ่ายสายกีฬา หรือไม่ได้ใช้การโฟกัสที่มันต้องไวมากๆ หรือไม่ได้ใช้รูปที่มันละเอียดเยอะๆ เอาไปปริ้นใหญ่ๆ สุดท้ายกล้องไม่ได้สำคัญเท่าเลนส์เลยครับ เลนส์คือตัวกำหนดสิ่งที่เราจะมองเห็นจะกว้างจะแคบ ภาพจะมีมิติมากหรือน้อย ขึ้นอยู่กับเลนส์เลยครับ ถึงตรงนี้ผมเชื่อว่ามีหลายคนกำลังคิดว่าซื้อกล้องถูกๆ ซื้อเลนส์แพงๆ ก็ดีกว่าดิ จริงๆ ควร balance กันครับ มันเป็นของคู่กัน แต่ถ้าต้องเลือกระหว่างเอาเงินไปลงกับเลนส์หรือลงกับกล้อง อันไหนให้ผลลัพธ์มากกว่า คำตอบของผมคือเลนส์ครับ เพราะอย่างที่เราเห็นช่างภาพมีกล้องแค่ตัว สอง ตัว แต่เลนส์เนี่ยเป็น สิบ เลย ถ้าอยากศึกษาเทคนิคแบบลงลึกทั้งเทคนิคการถ่ายรูปและแต่งรูป รวมจากประสบการณ์เป็นช่างภาพผมมา แปด ปี ผมรวมเทคนิคทั้งหมดไว้ให้ในคอร์สนี้แล้วนะครับ เรียนแบบวิดีโอออนไลน์ดูได้ทุกที่ทุกเวลาไม่มีหมดอายุ เข้าใจหลักการแล้วไปประยุกต์เองได้เลย แก้ปัญหาที่ดูคลิปฟรีมาเยอะแต่ยังทำไม่เป็น พร้อมไลน์ส่วนตัวของผมให้ปรึกษาสอบถามได้ตลอด การันตีจากนักเรียนในคอร์สพันกว่าคนที่เรียนแล้วถึงขั้นรีวิวว่านี่คือคอร์สเรียนที่ตามหา ถ้าสนใจกดดูรายละเอียดที่ลิงก์หน้าเพจของผมได้เลยครับ